สวัสดีทุกคนที่หลงเข้ามาดูคลิปนี้ตอนกินข้าวกันอีกเช่นเคยครับ ในคลิปนี้เนี่ยเราจะมาพูดถึงตัวละครที่มีชื่อว่า Nilou กัน โดยตัวของ Nilou เนี่ยเคยเป็นตัวละครที่ติด meta ใน Abyss มาก่อนนะครับ ซึ่งพูดตามตรงว่าในสมัยก่อนเนี่ยมีคนเล่นค่อนข้างเยอะเลยนะ แต่ว่าในปัจจุบันเนี่ยคนเล่นเหลือเพียงแค่ 2.6% นะ patch 5.5 ครับซึ่งจริงๆ patch ที่แล้วน้อยกว่านี้อีกนะผมนะยังดีที่ patch นี้เนี่ยมันมีมอนกีกี้โผล่ขึ้นมาบ้าง เลยทำให้จำนวนคนเล่นเนี่ยสูงขึ้นมานิดหนึ่งนะครับแต่ว่าถึงจะเป็นอย่างนั้นเนี่ยมันก็ยังน้อยอยู่ดี ซึ่งทำไมถึงเป็นแบบนั้นทำไมคนเล่น Nilou ถึงเหลือแค่นี้ ในคลิปนี้เราจะมาพูดถึงนางกันครับ
คุณเคยประสบปัญหาอย่างนี้ไหมฮะ อยากจะเล่นเกมหลายเกมเหลือเกิน แต่ว่าเนื้อที่เนี่ยจะเต็มไปซะก่อน งั้นผมขอแนะนำแอปดีๆอย่าง UgPhone ครับ นี่คือแอปที่ให้บริการคลาวด์ทำให้คุณเนี่ยครับสามารถโหลดเกม เล่นเกม หรือว่าจะทำอะไรก็แล้วแต่ในบริการคลาวด์ตรงนี้ได้ครับ ซึ่งมันเนี่ยไม่ได้เปลืองเนื้อที่ของคุณเลยเว้ย แปลว่าคุณสามารถโหลด Genshin Star Rail Zenless Zone Wuthering Waves ในเครื่องเดียวกันทั้งๆที่เนื้อที่ของคุณเนี่ยมันไม่พอที่จะโหลดได้ครับ และแน่นอนครับผมว่า UgPhone เนี่ยมันไม่ได้เปิดได้แค่จอเดียวครับเขาสามารถเปิดได้หลายจอด้วย ซึ่งก็ราคาไม่ได้แพงมากนะครับสำหรับใครที่สนใจจะโหลด ผมมีลิงก์อยู่ใน description สามารถไปโหลดกันได้ครับ Richman Shop No 1เรื่องเติมเกม เติม Genshin Impact ราคาโคตรถูก ซึ่งถ้าเกิดว่าเติมในเว็บเนี่ย เมื่อซื้อสินค้าที่เข้าร่วมรายการรับไปเลยครับผม Richman Coin ใช้แทนส่วนลดได้ แล้วร้านก็มีบริการผ่อนชำระนานสูงสุดถึง 10 เดือน พร้อมบริการเติมเกมชั้นนำและบัตรกำนัลต่างๆ สามารถเติมได้ทั้งในเว็บในไลน์ตลอด 24 ชั่วโมง เติมถูกคุ้มบริการไวต้องที่ Richman Shop เท่านั้นครับ
โอเค ก่อนอื่นเรามาทำความรู้จักกับตัวละครอย่าง Nilou กันนิดนึงนะครับสำหรับคนที่เป็นผู้เล่นใหม่หรือว่าคนที่ไม่ได้รู้ข้อมูลเกี่ยวกับตัวละครนี้มากนักนะครับ Nilou เนี่ยครับเป็นตัวละครสาย support ในการ buff มะเฟืองนะครับใช่ครับมะเฟืองน้ำบวกไม้ที่เกิดมาเป็นลูกมะเฟืองอะไรครับโดยมะเฟืองที่สร้างจากตัวของ Nilou เนี่ยครับจะมีความสามารถพิเศษคือมันจะเปลี่ยนเป็นมะเฟืองแบบใหม่ครับที่สามารถสร้างความเสียหายได้แรงกว่าปกติซึ่งอย่างที่คุณเห็นใน footage ที่ผมเอาขึ้นมาให้ดูนะครับว่า damage ของ Nilou เนี่ยจริงๆมันไม่ได้เบาเลยนะคือมันมีศักยภาพเพียงพอที่จะจบ Abyss ได้ด้วยซ้ำนะครับผมนะแต่ว่าทำไมล่ะทำไมถึงมีคนเล่นใน Abyss น้อยขนาดนี้เรามาดูเหตุผลที่ 1 กันดีกว่าครับเหตุผลข้อที่ 1 ครับ ทีมแพงแล้วก็เฉพาะทางเกินไป Nilou เนี่ยครับเป็นตัวละครที่มีทีมที่แพงมากๆคือพูดตามตรงว่าถ้าคุณเป็นผู้เล่นใหม่หรือว่าผู้เล่นที่ยัง AR ไม่สูงเนี่ยผมเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยไม่ได้มีตัวละครธาตุน้ำและธาตุไม้เยอะกันขนาดนั้นครับผู้สังเกตได้เลยว่าหลังๆมานี้เนี่ยตัวละครธาตุน้ำและธาตุไม้เนี่ย rerun กันมันน้อยมากๆและตัวส่วนใหญ่ก็ไม่ใช่ตัวละครที่เล่นกับ Nilou ได้ครับคืออาจจะมีบ้างแต่ว่ามันไม่ได้เยอะขนาดนั้นครับตัวละครที่เล่นกับ Nilou ได้ซึ่งตัวสำคัญเลยที่จะเล่นกับ Nilou ได้ดีเนี่ยคือตัวของนาฮิดะครับที่สามารถเล่นกับ Nilou ได้ดีมากๆเพราะว่าเกรดของนาฮิดะที่แปะไม้เนี่ยมันแปะได้ดีและแปะได้ AOE ด้วยนะครับแถมแจกชำนาญธาตุอีกแล้วก็ยังมี damage ในตัวเองด้วยดังนั้นเนี่ยนาฮิดะเป็น key สำคัญสำหรับ Nilou มากๆครับที่ควรมีจุดต่อมาเนี่ยที่ Nilou ต้องมีเลยคือตัวละครฮิวเลือดครับซึ่งจะเป็นตัวของโคโคมิอะไรอย่างนี้เนาะหรือว่าจะเป็นตัวของบาบาร่าก็ได้นะครับสำหรับคนที่อาจจะใช้โคโคมิในทีมอื่นอะไรอย่างนี้ก็อาจจะพอใช้บาบาร่าได้นะครับแต่ว่า ถึงจะเป็นแบบนั้นนะครับผมนะก็ปฏิเสธไม่ได้ว่ามันค่อนข้างจำเป็นที่จะต้องใช้นาฮิดะนะครับถ้าเกิดว่าคุณใส่เป็นตัวละครธาตุไม้ตัวอื่นอย่างเช่นเหยาเหยากับคอนเล่เนี่ยมันก็อาจจะพอถูไถไปได้นะครับผมนะแต่สุดท้ายแล้วถ้าเกิดคุณอยากจะได้คุณภาพ Nilou ที่มันดีจริง ๆ ดีพอที่จะจบ Abyss เนี่ยนาฮิดะก็จะเป็นตัวเลือกที่ดีกว่าอยู่ดี ดังนั้นเนี่ยมันค่อนข้างล็อกครับว่านาฮิดะต้องไปกับ Nilou แต่พอเป็นแบบนั้นเนี่ยคือนาฮิดะมันไม่ได้เล่นแค่กับ Nilou คนเดียวไงครับนาฮิดะสามารถเล่นได้กับตัวละครหลายตัวมากๆในเกมนี้ ไม่จำเป็นต้องเล่นกับ Nilou นั่นเลยเป็นเหตุผลข้อที่ 2 ครับ มันไม่มีเหตุผลให้เราเล่น Nilou ครับทำไมถึงไม่มีเหตุผลให้เราเล่น Nilou นั่นเป็นเพราะว่าในปัจจุบันเนี่ยมันมีตัว meta ให้เราเลือกเต็มไปหมดเลยครับใน Abyss คุณอยากจะเล่นตัวไหนเนี่ยมันก็จบ Abyss ได้นะครับผมนะ ไม่ว่าจะเป็นวาริซ่า มาวิกา ชาสกา คินนิช คือตัวละคร main DPS ทั้งหลายเนี่ยมันสามารถจบ Abyss ได้ง่ายๆอยู่แล้วนะครับ โดยที่มันไม่จำเป็นต้องมีเหตุผลที่เราจะไปหยิบ Nilou มาเล่นเลยนะครับผมจริงอยู่ที่ Nilou เนี่ยมันเก่งกับมอนหมู่มากกว่ามอนเดี่ยวนะครับแต่ถึงแม้ว่าเราจะเจอมอนหมู่เนี่ยเราก็ไม่ได้มีเหตุผลให้หยิบ Nilou มาอยู่ดี เพราะว่ามันก็มีตัวละครที่ดีกว่าในแง่ของมอนหมู่อยู่ดีนะครับผมนะซึ่งผมคิดว่านี่เป็นเหตุผลหลักๆ เลยด้วยซ้ำนะครับที่ทำให้ Nilou เนี่ยมันมีคนเล่นน้อย เพราะว่าเราไม่มีเหตุผลให้หยิบ Nilou มันไม่ได้เหมือนตัว top meta ในปัจจุบันที่Abyss ค่อนข้างอวยนะครับผมนะเมื่อเรามาดูแบบเปอร์เซ็นต์การเล่นกันเนี่ย top 3ของตัวละครที่คนเล่นเยอะที่สุดใน patch นี้เนี่ยครับมันคือ full team มาวิกะเว้ยก็คือเป็นทีมมาวิกะซิโลเนนแล้วก็ซิลาลีครับนั่นเป็นเพราะว่าซีซั่นนี้เนี่ย มันค่อนข้างมีเหตุผลให้เราเล่นตี้นั้นครับ คือถ้าเกิดว่าเราเล่นตี้อื่นเนี่ย damage จะต่างกันไปมากๆ ผมบอกเลย เพราะว่า Abyss เนี่ยค่อนข้างที่จะอวย damage ธาตุไฟในซีซั่นนี้มากๆ อย่างที่คุณเห็น แล้วก็อวยตัวละครเมืองไฟด้วยนะครับ ซึ่งพอเป็นแบบนั้นเนี่ยมันก็เลยมีเหตุผลให้เราหยิบมาวิกะไปเล่นถูกไหมแต่ถ้าเกิดว่าถึงวันหนึ่งที่เราไม่มีเหตุผลให้หยิบเนี่ยตัวละครตัวนั้นๆเนี่ยก็จะมีเปอร์เซ็นต์การเล่นที่ต่ำลงไปเช่นกันนะครับผมก็เหมือนกับ Nilou ครับที่มันไม่มีเหตุผลให้เราหยิบ น่าจะพอเข้าใจเนาะเหตุผลที่3 Abyss หลังๆมานี้เนี่ยครับมักจะเป็นมอนเดี่ยวมากกว่ามอนหมู่ครับคืออย่างที่ผมบอกว่า Nilou เนี่ยมันเก่งกับมอนหมู่มากๆนะครับผมนะแต่เมื่อเจอมอนเดี่ยวเนี่ยมันไม่ได้เก่งขนาดนั้น ซึ่ง damage เนี่ยมันอาจจะพอจบ Abyss ได้ในบางซีซั่นนะครับแต่พูดกันตามตรงเนี่ยคือ damage ที่สร้างออกมาเนี่ยมันแทบจะไม่ได้ต่างอะไรจากปฏิกิริยา Hyperbloom ซึ่งจัดทีมได้ง่ายกว่า Nilou มากๆนะครับผมนะจริงๆใช้คำว่า Hyperbloom อาจจะดีกว่าด้วยซ้ำเนาะเพราะว่ามันล็อกเป้าด้วยนะครับผมคือปฏิกิริยา Hyperbloom กับปฏิกิริยาของ มะเฟือง Nilou เนี่ยความง่ายยากในการจัดทีมเนี่ยมันก็ต่างกันมากแล้วนะครับผมนะคือ Nilou เนี่ยถูกบังคับเลยว่าคุณต้องใส่น้ำล้วนกับไม้ล้วนนะครับก็คือเป็นทีมที่มีแค่น้ำกับไม้เท่านั้นห้ามมีธาตุอื่นอยู่ในทีมนะครับผมนะเป็นตัวละครที่เฉพาะทางมากๆ แต่ Hyperbloom เนี่ยคุณสามารถทำขึ้นมาได้ง่ายๆครับโดยที่ไม่จำเป็นต้องใส่ตัวละคร 5 ดาวเลยด้วยซ้ำนะครับผมนะเพราะว่าโดยปกติแล้วก็มันเป็นเป้าหมายเดี่ยวอยู่แล้วเนาะคือ Hyperbloom ถูกสร้างมาให้ทำ damage กับเป้าหมายเดี่ยวอยู่แล้ว ดังนั้นเนี่ยเราเลยไม่จำเป็นต้องใช้นาฮิดะด้วยซ้ำนะครับเราจะใส่เป็นเหยาเหยาชิโนบุแล้วก็ซีชิวก็ได้ เป็นทีม 4 ดาวล้วนนะครับผมก็สามารถเล่นได้เช่นกันนะครับหรือเราอาจจะเปลี่ยนตัวของเหยาเหยาเป็นทางไม้ ก็ใส่ได้เช่นกัน และยิ่งถ้าเกิดคุณมีนาฮิดะเนี่ยมันก็จะยิ่งดีขึ้นไปอีกนะครับผมนะ โดยที่ไม่ต้องไปง้อ Nilou เลย คือเหมือน Nilou เนี่ยต้องง้อนาฮิดะให้อยู่ในทีม แต่นาฮิดะเนี่ยมันไม่ต้องง้อ Nilou นะครับ มันไปได้หลายที่หลายทีมมากๆสำหรับตัวของนาฮิดะ เพราะงั้นนี่ก็เป็นหนึ่งในเหตุผลนะครับที่ทำให้คนเนี่ยหยิบ Nilou ลงมาเล่นน้อยลงไปอีก เพราะว่า damage ที่ Nilou สร้างกับเป้าหมายเดียวเนี่ยมันมีตัวอื่นที่ทำได้ดีกว่านะครับหรือว่าปฏิกิริยาอื่นที่ทำได้ดีกว่านั่นเอง และเหตุผลสุดท้ายนะครับคือมันปั้นลำบากสำหรับผู้เล่นใหม่ครับ ผู้เล่นใหม่ในที่นี้เนี่ยอาจจะลากยาวไปถึง AR 50 นิดๆเลยก็ว่าได้นะครับ เพราะอะไร เพราะว่า Nilou เนี่ยเป็นตัวละครที่ buff มะเฟืองจากพลังชีวิตสูงสุดถูกไหมครับ ยิ่งพลังชีวิตเยอะเท่าไหร่มะเฟืองยิ่งแรงขึ้นเท่านั้นนะครับผมพอเป็นดาบเล็กเนี่ยปัญหาเลยคือดาบเล็กณปัจจุบันเนี่ยที่สามารถเพิ่มพลังชีวิตได้เนี่ยครับถ้าเป็นอาวุธ4ดาวเนี่ยมีแค่ชิ้นเดียวในเกมครับคือตัวของ The Dog Hand Assistant อันนี้นะครับที่เพิ่มพลังชีวิตเปอร์เซ็นต์นอกนั้นไม่มีเลยครับ มีแค่อาวุธประจำตัว Nilou กับอาวุธชิ้นนี้เท่านั้นที่สามารถเพิ่มเลือดให้คุณได้ ดังนั้นเนี่ยครับการที่ Nilou ใช้ดาบเล็กเป็นหลักเลยเป็นปัญหาครับ เพราะถ้าเกิดว่าคุณเป็นผู้เล่นใหม่เนี่ยคุณแทบจะไม่มีโอกาสได้เจออาวุธชิ้นนี้เลยด้วยซ้ำเพราะอาวุธชิ้นนี้เป็นอาวุธที่ drop จากกาชาครับ และชาติหนึ่งมันจะ rate up สักที อีกอย่างคือผู้เล่นใหม่เนี่ยก็มักจะหาตัวละครกันก่อนเนาะ ไม่ค่อยจะเปิดตู้อาวุธกันนะครับ ซึ่งเป็นเรื่องที่ดีครับ ไม่ควรจะรีบเปิดตู้อาวุธ อันนั้นดีมากนะครับ เพราะว่าเราต้องหาตัวละครให้มากพอสำหรับคอนเทนต์ลงละครและ Abyss ก่อน นั่นเลยยิ่งทำให้ Nilou เนี่ยหาดาบยากเข้าไปอีกนะครับผมนะ เพราะว่าผู้เล่นใหม่เนี่ย จะมีโอกาสได้กดตู้อาวุธกันได้น้อยกว่าผู้เล่นเก่านั่นเอง ซึ่งนอกจากตัวของดาบของ Nilou เนี่ยจะมีปัญหาแล้วครับ ตัวของ mechanic Nilou เองก็มีปัญหาเช่นกัน ที่ผมบอกว่าปั้นยากเนี่ยไม่ใช่แค่ดาบครับผม แต่เป็นเรื่องของพลังชีวิตที่นางต้องการด้วยนะครับ คือเราต้องการเลือด 30,000 หน่วยเป็นขั้นต่ำเพราะว่ามันบอกว่ามัน buff จากทุก 1,000 หน่วยที่เกินมาจาก 30,000 นะครับ แปลว่าถ้าเกิด Nilou ของคุณเลือด 30,000 มันไม่ได้ buff damage มะเฟืองเลยนะครับ คุณต้องเลือดเยอะกว่า 30,000 ครับ 31,000 32,000 ไปเรื่อยๆจนไปสุดอยู่ที่เลือด 70,000 กว่านะครับผมนะ อันนั้นคือแรงสุดที่ Nilou สามารถทำ damage ออกมาได้ ซึ่งการที่คุณจะทำเลือด 70,000 กับตัวละครหนึ่งเนี่ยมันปั้นนานมากๆ และที่สำคัญคือ ถ้าไม่มีดาบพลังชีวิตมันไปไม่ถึงแน่นอนครับผมนะ ยังไงก็ติดอยู่ที่ 50,000 นั่นแหละ ซึ่งข้อจำกัดนี้เนี่ยเป็นข้อจำกัดที่สำคัญมากเพราะทำให้ Nilou เนี่ยปั้นยากมากๆครับ และยิ่งถ้าเกิดว่าเป็นคนที่ไม่ได้ปั้น Nilou เลเวล 90 เต็มเนี่ยมันก็จะยิ่งทำพลังชีวิตยากขึ้นไปอีกเนาะ เพราะว่า base HP มันต่ำทำให้เปอร์เซ็นต์ HP ที่มาจากตัวของ Artifact เนี่ยแสดงผลได้ไม่ดีมากนะครับ และกลายเป็นว่ามันไม่ได้เป็นตัวละครสำหรับผู้เล่นใหม่เนาะ มันเป็นตัวละครสำหรับผู้เล่นเก่า แต่พอเป็นผู้เล่นเก่าเนี่ยเขาก็มีตัวเลือกที่ดีกว่าถูกปะในการหยิบมาเล่น ที่เป็นตัวละครที่ meta กว่านี้เอามาเล่นใน Abyss นะครับ นอกนี้ยังไม่หมดครับ ไม่ใช่แค่ mechanic กับดาบครับ แต่เป็นที่ artifact ด้วย ถ้าคุณอยากจะฟาร์ม artifact Nilou เนี่ยครับ คุณจำเป็นต้องเล่นเซตเลือดครับ ซึ่งอาจจะใส่เป็น 2 เลือด 2 เลือดเลย เช่น 2 เทนา กับตัวของ2วลุคชาอะไรอย่างนี้นะครับ ซึ่งพูดตามตรงว่าทั้ง 2 เซตเนี่ยมันใช้ได้กับตัวละครที่ไม่กี่ตัวยิ่งวาลุคชาเนี่ยยิ่งมองเห็นได้ชัดนะครับว่ามันใช้ได้กับไม่กี่ตัวจริงๆ เพราะงั้นเซตวาลุคชาเลยไม่คุ้มฟาร์มครับส่วนเซต Tenacity อาจจะมีประโยชน์อยู่บ้างในหลาย ๆ ตัวละคร แต่ว่าถ้าเกิดว่าคุณเป็นผู้เล่นใหม่เนี่ยคุณก็คงจะไม่ได้อยากฟาร์มเซตพลังชีวิตขนาดนั้นถูกไหมครับ เมื่อเทียบกับตัวของพวกเซตใหม่ ๆ ที่ใช้ได้หลายตัวอย่างพวก Obsidian Codex หรือว่า Golden Troop บ้างอะไรบ้างที่มีประโยชน์กว่านี้นะครับ Emblem อย่างเงี้ยพวกเซตที่สามารถใช้ได้หลายตัวละครอันนี้น่าฟาร์มกว่าเยอะนะครับ บางคนอาจจะบอกว่า เอ้ย เราก็เอาเศษเกลือที่ออกมาจากดัน Emblem อะไรพวกเนี้ยไปแลกเซตพลังชีวิตสิ คุณทำแบบนั้นได้ครับ แต่ flag คุณต้องเยอะขนาดไหนถึงจะไม่เกลือ Nilou เพราะอย่างที่ผมบอกครับว่าการปั้น Nilou ให้เลือด 70,000 มันยากมากๆ มันต้องใช้เวลาปั้นนานมากๆนะครับ คือคุณต้องมี artifact เยอะจริงๆที่จะไปย่อย ซึ่งผู้เล่นใหม่ไม่สามารถหา flag เยอะขนาดนั้นมาเปลี่ยนเป็น artifact เลือดที่ดีได้นะครับ เพราะงั้นมันถึงเป็นหัวข้อนี้ครับ คือลำบากสำหรับผู้เล่นใหม่นั่นเอง และนี่ก็คือเหตุผลทั้งหมดที่ทำให้ตัวละครอย่าง Nilou เนี่ยมีคนเล่นน้อยนั่นเองครับ เป็นยังไงบ้างครับ คิดเห็นแตกต่างอะไรยังไง สามารถลงมาคอมเมนต์กันได้นะครับผมนะ ว่าแบบผมเลิกเล่น Nilou เพราะว่าเหตุผลนี้นี้นี้อะไรที่แบบแตกต่างจากในคลิปเนี่ยสามารถลงมาแชร์กันในคอมเมนต์ได้นะครับผม แต่ว่าอย่าด่ากันในคอมเมนต์ก็พอนะ สุดท้ายนี้ขอบคุณทุกคนที่ดูคลิปนี้กันจนจบครับ แล้วก็ขอบคุณสมาชิกทุกคนที่สมัครกันเข้ามาด้วย อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆของผมต่อไป และสำหรับใครที่กดแล้วก็ขอให้ได้ตัวหน้าตู้ใน 10 roll ครับผมสำหรับวันนี้ผมขอลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าบ๊ายบายครับ